ส่วนที่บุรีรัมย์คุณผู้ชมมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นน้องฆ่าพี่ตายแทงตัดขั้วหัวใจตายคาบ้านเลยคือเหตุการณ์นี้น้องไปงานบวชแล้วก็ไปนั่งกินเหล้าอยู่นานพี่ก็เลยไปตามเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะทำงานไม่ได้แต่ปรากฏกำลังเมาได้ที่ไปตามแล้วไม่พอใจกลับมาก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้แทงพี่ตายคาบ้านครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยตอนไปถึงอ่ะเขามีการส่งร่างของนายอนันต์และตอนแรกถูกแทงตัดขั้วหัวใจนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่าเป็นจุดสำคัญส่วนคนก่อเหตุชื่อว่าสันติเป็นน้องชายแท้ๆของคนก่อเหตุหลังจากที่แทงพี่ตายแล้วเดินไปบอกผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ใหญ่ผมแทงพี่ตายแล้วแล้วก็รอมอบตัวเขามีงานบวชกันอยู่ในหมู่บ้านเขาตกใจกันทั้งนั้นเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการส่งตัวไปที่สภ.ละหานทรายและรอให้ส่างเมาก่อนซึ่งเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สภ.ละหานทรายนะครับระหว่างเอาตัวสันติคนก่อเหตุมาสอบปากคำว่าแทงพี่ชายตายจริงไหมเขาบอกเขาแทงไปครั้งเดียวเพราะไม่พอใจที่พี่มาตามผมผมกำลังกินเหล้าอยู่ในงานบวชอยู่แต่เขาตามให้กลับบ้านพอกลับไปถึงบ้านผมก็กลับไปตามที่เขาจะตามนั่นแหละพอกลับไปถึงบ้านกลัวพี่ชายจะทำร้ายเพราะก่อนหน้านี้พี่ชายเคยตบตีผมมาก่อนก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้จ้วงแทงไปครั้งเดียวแล้วก็เดินไปมอบตัวบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่าฆ่าพี่ตายแล้ว
ตามผมผมไม่กลับครับ
อ่า
แล้วก็แกจะก็ทำร้ายผมนะครับ
อ๋อ
ก็แล้วผมก็โดนบ่อยเกินครับโดนทำร้ายบ่อยเกิน
อืมเราเราอ้างว่าพี่ทำร้ายบ่อย
ครับ
แล้วพี่ทำร้ายเราแบบไหนครับทุกครั้งที่เขาทำร้าย
ก็จะมีตบตีมั่งบางทีก็มีอะไรก็มีไม้ตีครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
แล้วเราเป็นน้องเรารู้ไหมว่าพี่เขาห่วงเขาไม่อยากให้เรากินเหล้าเขาอยากให้เราไปทำงานอย่างเงี้ย
ครับผม
เมื่อวานเขาตามไปทำงานใช่ไหม
ครับผม
ส่วนอีกคนนึงครับคนเป็นแม่เนี่ยทั้งเป็นแม่ทั้งผู้ตายและเป็นแม่ทั้งผู้ก่อเหตุด้วยบอกว่าจริงๆพี่เขาไปตามเพราะว่ากลัวว่าน้องเขาจะเมาแล้วไปมีเรื่องกับคนอื่นแล้ววันรุ่งขึ้นจะไปรับจ้างตัดไม้ไม่ได้ทั้งคู่กลับมาทะเลาะกันที่บ้านต่อแม่ก็บอกเสียใจมากไม่คิดเลยว่าน้องจะมาฆ่าพี่ตาย
บ่ได้เถียงกันตอนย่างเข้าไป
อ่า
พี่พี่ย่างเข้าไปบ่ได้เว้ากันอีหยังเลย
ครับแล้วแม่คุยกับน้องไหมคุยกับลูกคนเล็กไหมว่าทำไมถึงทำพี่
บ่ได้เว้าหยังเลย มันแทงแล้วมันไปเลย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ฝากขังคือด้วยความหวังดีของพี่ไม่คิดเลยว่ารอบนี้จะแทงพี่ตัวเองตาย
โอ้โห